อีกความเพียรบ่พอก็ล่ะ
อ๋อรู้ตัวอยู่เนาะประตูไม่เป็นไรเรารู้ทันเราเท่าทันอยู่ประตู ดีดีดีเท่าทันรู้แล้วทีนี้ รู้โจทย์แล้วทีนี้รู้โจทย์รู้คำตอบตัวเองให้ตัวเองแล้ว ใหม่ๆก็เราทำเรื่อยๆประตูมันชำนาญแล้วนี่รู้ว่า ชำนาญทางแล้วนี่ รู้ตัวนะประตูรู้ตัวแล้วว่าโอ้นี่ฉันความเพียรไม่ทันไม่พอนี่ เนี่ย ให้รู้ตัวนี้แหละให้รู้จักตัวนี้ขึ้นเรื่อยๆคือเราตรวจสอบตัวเราเองได้นะประตู นี่ประตูตรวจสอบตัวเองได้แล้วนะนี่ ตรวจสอบตัวเองได้แล้วตรวจสอบว่า เรามีกรรมฐานนะ เราอยู่บนกรรมฐานนะ เราไม่อยู่บนกรรมฐานนะนี่ประตูรู้แล้ว ว่านั่ง2 ชั่วโมงโอ้ยมันยังไม่มีอะไรเกิดนี่ นี่ความเพียรเราหลุดความเพียรเราถอยลงมานี่หยุดนี่เนาะเราขาพาขาออกก็แสดงว่าเราลงจากกรรมฐานเราออกจากกรรมฐานนะประตูแต่เรารู้ตัวนะประตู <laughs> ดีดีดีตรวจสอบตัวเองได้แล้วนี่นี่แหละคือคนที่ทำอะไรแล้วก็ตรวจสอบตัวเองได้ตรวจสอบตัวเราเองได้ว่าโอ้นี่ฉันออกจากกรรมฐานเนี่ย ฉันลงมาแล้วนะเนี่ยรู้ตัวแล้วนะเนี่ยรู้ตัวแล้ว โอ้ยความเพียรฉันไม่พอนี่ โอ้ยสุดยอดแล้วนี่ตัวนี้ คือตรวจสอบตัวเองได้ แล้วหลังจากที่ลงมาแล้วเป็นยังไง สบายใจบ่ไอ้ความดิ้นก็หายไป แล้วเราออกจากไอ้สมาธิความดิ้นหายไหม หรือว่ามันยังสงสัยคาใจอยู่ ความเดือดร้อนใจนะประตูยังอยู่ไหม ยังเห็นอยู่ในใจไหม
หายไปเลยค่ะ
หายไปเลยเนาะเบาเลยเนาะเบาเลย มันเบาจากเรา
หายไปเลยอาจารย์
ก็สบายแล้วมันก็สบาย
บ่อยู่แล้ว
เที่ยวหน้าเราก็มาตั้งสายพินใหม่เนาะ คือมาปั่นจักรยานใหม่อย่า
วันนี้ทำ3 ทีวนะนั่งอ่ะ
ค่ะหาย
โอ้ความเพียรบ่พอดูอีก
อ๋อไม่หรอกประตูไอ้ความประจวบเหมาะมากกว่า บางทีแล้วก็อาศัยความประจวบเหมาะถ้าเราตั้งใจมากบางทีไอ้ตัวทุกข์ตัวนั้นมันก็หลบไปแค่นั้นแหละแค่มันหลบไปชั่วคราว เดี๋ยวรอตอนเราเผลอตอนเรา เผลอไปมันก็จะโผล่ขึ้นมาเหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะว่ามันยังไม่ถูกรู้แจ้งไง เดี๋ยวมันก็มา มีความดิ้น ความน้อยใจ ความจะหายใจไม่ออก ความจะตายแหล่เนี่ย โอ้ย จะตายเป็นจริงเป็นจังนะเนี่ย เดี๋ยวมันก็มา เพราะว่ามันยัง เราทำงานต่อเนื่องอยู่นี่ประตูนี่ รู้ว่าความเพียรไม่ถึง รู้ว่าลงออกจากกรรมฐานนี่รู้แล้วนี่ เห็นไหม ตรวจสอบตัวเอง รู้ให้รู้อย่างนี้แหละประตู
ได้
เดี๋ยวครั้งหน้าเอาใหม่ ครั้งหน้า โอ้ย มันจะออกมาแล้วเนี่ย โอ้ย พอก่อน พอก่อน เอาต่อสัก5 นาที แล้วก็หยอดลงไป สัก5 นาทีนะ
เอตอนทำก็ คือจะอันเนาะโอ้เอาสักหน่อยอ่ะเอาสักหน่อย แหมสักหน่อยอ่ะจะอีน่ะ อาจารย์
ค่ะค่ะ
ยังเพี้ยนหมดได้อ๋อ
ถ้าเราเห็นขึ้นบ่อยๆนะ เห็นให้มากนี่ เพราะว่าทำให้มาก ดูให้มาก เห็นให้มาก เอ๊ะ ร่างกายเราจะดีขึ้น ดีขึ้นจากเราได้ใช้หนี้กรรม ไม่เห็นความอายที่จะเข้ากลุ่มนะ อายคนนั้นจะว่าให้เรา อายว่าคนนี้จะว่าอย่างนี้ให้เรา เห็นไหม ก็ไปเชื่อมใส่ครูบาอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้ เห็นไหม โน่นความอายมันอยู่โน่น อยู่ครั้งอยู่กับญาติ อยู่กับ ญาติพี่น้องเนาะ หรือถ้าประตูนี่ ไม่เชื่อเนาะ เอะใจ เอะใจไม่เชื่อแล้ว ไม่เชื่อความอายอยู่ในกลุ่มก็เห็นอยู่อย่างนั้นแหละ พูดแล้วก็พูดแสดงไป เรามีอะไรแสดง คนถามอะไรแล้วก็แสดงไป เราไม่มีอะไรแล้วก็เข้ามาฟัง แต่พอเราฟังเวลาคนอื่นเขาแสดงธรรมเนาะ โอ้ย แล้วก็เห็นความน้อยอกน้อยใจ เห็นความเสียเปรียบ โอ้ย เราก็อยาก เดินหน้าให้เร็วกว่าเขาแท้ บางทีก็เห็นความน้อยใจ โอ้ย เราก็ช้ากว่าเขาแท้ อย่างนี้นะ นี่ให้ก็ให้เห็นสิ่งนี้ไปด้วย คนที่เป็นโรคอย่างประตูนี่มากมาย เต็มโลกเลย ค่อนโลกเลย หนักกว่าประตูก็มี กำลังเริ่มแสดงอาการก็มี แต่ว่าความที่จะยังความประมาทให้เกิดขึ้นกับตัวเอง หมายถึงว่าการที่จะย้อนเข้ามาดูมาศึกษา มาหันหาเสบียงบุญ มาศึกษาให้เกิดปัญญา ให้รู้แจ้งในทุกข์ในภัยในโลกชนิดนี้ ที่ความเกิดทุกครานี่มันเกิดขึ้นที่ใดที่ใจก็เป็นทุกข์ เกิดที่กายก็เป็นทุกข์ เกิดเรื่องราวกับลูกกับสามีก็เป็นทุกข์นี่ เห็นไหม แต่ประตูเห็นทุกข์รู้จักแล้วว่านี่สิ่งนี้ทุกข์ แต่กำลังจะหาทางหาวิธี หลุดพ้นทุกข์ อันนี้ต่างหากประตูที่ประตูไม่ได้ป่วยฟรี อันนี้แหละที่ป้าตุ๊ไม่ได้ป่วยฟรีป้าตุ๊เลยเป็นผู้ที่ โชคดีที่ไม่ตั้งอยู่ในความประมาท แม้เป็นโค้งสุดท้ายคนที่เขามีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ แต่การที่จะหันเข้ามา ทำข้อวัดเพื่อให้ตนเองรู้แจ้งในทุกข์เกิดปัญญา อยู่กับทุกข์คลุกคลีกับทุกข์ได้จนเกิดผู้รู้เกิดดวงตาเห็นธรรม เกิดปัญญารู้แจ้งในกรรมในกามในโทษภัยในวัฏฏะนี้นี่ หายากประตู นี่ สิ่งนี้ต่างหากที่คนอื่นไม่มีแต่ประตูมีหลายๆท่านเขาก็ป่วยเหมือนประตูนี่ บางท่านก็ต้องยอมขายไร่ขายนาขายบ้านขายรถเพื่อมารักษาเพราะอยากหาย ก็ไปเบียดเบียนปู่ย่าเบียดเบียนพ่อแม่เบียดเบียนสามีเบียดเบียนภรรยาเบียดเบียนลูก เห็นไหม แต่ป้าตู้นี่เบียดเบียนใครล่ะไม่ได้เบียดเบียนพ่อบ้านใช่ไหมล่ะ ค่ำมาถึงเวลาเข้า เจริญ รับฟังแนวทาง ฟังอาจารย์ท่านนี้ให้อุบาย ฟังญาติธรรมท่านนั้นท่านนี้ ท่านเดินทางท่านเห็นอย่างนี้อย่างนี้เห็นไหม นี่ไงที่ป้าตู้กำลังหา วิธีทางการหลุดพ้นทุกข์หรือการรู้แจ้งในทุกข์ที่มันเกิด นี่ ก็นี่ไงสิ่งที่ป้าตู้โชคดี คนเราอยู่ในโค้งสุดท้ายตลอดเวลาแม้แต่ฉันเองก็อยู่ในโค้งสุดท้ายทุกๆคน เหมือนกันป้าตู้ ถ้าห่างหายจากการน้อมเข้ามาดูตัวตนเข้ามาดูตัณหามาดูความดิ้นในใจเนี่ย ถือว่าขาดทุน แม้เราจะมีมากมีน้อย เรามีเวลามากเรามีเวลาน้อยเราก็เจียดบุญส่วนนี้ มาเจริญบุญเจริญบารมี สะสมเสบียงบุญที่จะไปเกิดภพภูมิข้างหน้าแม้ว่า ชาตินี้เราจะเข้าถึงนิพพานไหมเราจะเข้าไม่ถึงพระนิพพานก็ขอให้มี บุญญาวาสนาได้ทำเอาไว้ ไหมบุญญาตัวนี้คือการภาวนา คือมีทางมีเครื่องหมาย แต่เมื่อใดที่ป้าตุ๊มีความมีใจแน่วแน่ตั้งมั่นกับทุกกองใดกองหนึ่งนี่ มันก็ทำได้เห็นไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าความยากมีคนเขาก็ทำได้เหมือนกัน เปรียบเสมือนเขาวัวนะกับขนวัวไหนมันมากป้าตุ๊ ขนวัวมันเยอะนี่เขาวัวมันขึ้นได้แค่2โอ้ยมันขึ้นยากนะ ความเพียรของเราเหมือนกันป้าตุ๊ มันยากมันจะทำนี่มันยาก แต่ก็มีคนเขาทำได้เยอะแยะ นี่ไงต่างหาก แต่หายก็เอาที่ไม่หายก็เอา อย่าไปแต่อยากหายอยากหายแล้วมันก็จะไปสร้างกรรมใหม่เพิ่มใช่ไหมล่ะ พอหายแล้ว มันไม่เอาเด้ทำ ไปบ้านโน้นไปบ้านนี้ไปหาเพื่อนนะมีความสุข ถ้าไม่ทุกข์เราไม่หันหาธรรมหรอก ไม่หันหาความหลุดพ้นหรอกนะมีแต่ท่องยุทธภพ เป็นปกติ ความเจ็บป่วยมันก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรอันหนึ่ง แต่เมื่อประตูเดินจงกรมเนาะก็แผ่เมตตาให้เขาด้วยให้เจ้ากรรมนายเวร แบ่งเบา ทุกครั้งก่อนนั่งสมาธิ หรือว่าตอนออกจากสมาธิแล้วก็แผ่บุญกุศลให้เขา แผ่ให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางให้กับ เทวดาที่นี่เราก็ได้ก็ทำได้ประตูถ้าสมมติว่า เรานั่งสมาธิแล้วในส่วนนี้เราไม่ได้ไปเบียดเบียน ไม่ได้ไปเบียดเบียนข้างนอกแล้วก็มีเหลือบุญให้เขาได้แผ่ได้ประตู อันนี้คือบุญภายในคือการทานภายในเราสละเวลาไง แทนที่ว่า2 ทุ่มนะเราจะเข้านอนแล้วนะ แต่เราก็เอาเดี๋ยวฉันขอทำข้อวัดก่อนนั่งสมาธิก่อนอย่างนี้เห็นไหม เราก็สละทานอันนั้นทานอันเป็นความสุขของเรา เพื่อให้กับเจ้ากรรมนายเวร นี่ไงบุญก็ทำขึ้นง่ายๆนะประตู ทำง่ายๆทำขึ้นง่ายๆตรงนี้แหละ อย่างเราเคยนอนเนาะ2 ทุ่มนี่เราเคยนอนเคยหลับสบายแล้วทีนี้ วันนี้ฉันจะ นอนน้อยกินน้อย ไม่นอนเสื่อไม่นอนฟูกดูสิจะเป็นยังไง เอาสาดผืนหนึ่งเนาะก็มาปูนอนดูสิ่งที่เกิดในใจเรา ดูความทุกข์ความน้อยใจความทรมาน มองเห็นทีวีก็มองเห็นอยู่เห็นหมอนนุ่มๆก็เห็น เห็นฟูกงามๆนุ่มๆก็เห็นอยู่อยากนอนเด้อยากไปสัมผัสความสบายเด้ก็ไม่ทำ อันนี้ได้ตบะประตู ฉันนี่ก็ทำอย่างนี้แหละ เพราะว่าวิบากกรรมเราทำมามันก็ต่างกันแต่ก็มีกรรมเหมือนกันมีตัณหาเหมือนกันเป็นตัวนำ ทีนี้ฉันก็มาฝึกเนาะ ฝึกนอนเนี่ยนอนเสื่อเดี๋ยวประตูเสื่อผืนเดียวสีสวยๆผ้าม่านสวยๆ อู้ยคิดถึงทีวีเด้อู้ยคิดถึงเพลงเพราะๆละครเพราะๆสนุกสนุกเด้นี่อยากไปดูจังเลยเห็นไหม แต่ส่วนนั้นที่เราไม่ทำเราก็เหลือบุญนะประตู นี่ยังไงคือทาน ทานแล้วก็มาอดของเราคือการสละนั่นแหละ สละความสนุกความเพลิดเพลินนั้นออก ความเพลิดเพลินเป็นกามคุณ กามคุณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ใจก็ไม่ได้ไปเสพเสวยกามคุณเนี่ย เห็นไหมไม่ได้เอากายไปนอนของอันนุ่มๆ หูก็ไม่ได้ไปเสพเสียงเพลงเพราะๆไม่ได้ตาก็ไม่ได้ไปเสพละครเห็นไหม เห็นไหมเราก็มาหันมา นั่งสมาธิดูดิความดิ้นความ น้อยอกน้อยใจ ต่างๆทุกระทมข้างใน ผ่าน15 นาที30 นาที1 ชั่วโมง2ก็ดูอย่างนั้นละประตูอยู่อย่างนั้นละให้อะไรมันจะออกมา ทีนี้ร่างกายแล้วมันค่อยๆปลดออกปลดออกปลดออกนะ เหมือนเราทานยาเข้าไป แต่อันนี้เราเอาภาวนาเข้าไป